ที่ท่านเจ้าบ้านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นท่อน้ำทิ้งที่ไว้รองรับน้ำทิ้งออกจากตัวบ้าน โซนครัวนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นท่อสามนิ้วนะครับเป็นท่อ พี วี ซี สามนิ้วเป็นตัวจบของระบบน้ำทิ้งเลยนะครับไหลโฟมากต้องบอกแบบนี้ แล้วที่ท่านเห็นนะครับเป็นจุดจ้ำต่างๆที่ผมทำไว้นี้ก็คือผมทำเผื่อไว้นะครับ เมื่อไหร่ที่ผมติดตั้งซิงค์ล้างจานอาจจะเป็นจุดไหนยังไม่แน่นอนนะหรือติดตั้ง พวกเครื่องซักผ้าก็ยังไม่แน่นอนพูดได้คือถ้าติดตั้งปุ๊บไอตัวเนี้ยสามารถเลือกจ้ำได้เลย ผมสามารถต่อท่อออกมาจ้ำตามรูที่ผมทำเผื่อไว้นี้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นผมก็จะต่อท่อขึ้นมาแล้วก็ใช้ฝาปิดไว้ ทุกจุดเลยนะแล้วก็ทำการถมทรายทั้งหมด เวลาจะใช้งานก็แค่เปิดทรายออกแล้วก็สามารถจ้ำใช้งานได้เลยตัวไหนไม่ใช้ก็ปิดไว้แค่นั้นเองนะก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเอามาฝากท่านเจ้าบ้านครับอาจจะแปลกแต่ก็ทำเผื่อไว้ดีกว่าแค่นั้นเองนะ ใครชอบก็กดไลค์ไม่สนใจก็กดผ่านนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสวนเศรษฐคุณด้วยนะครับ